สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอิค่ะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 13 ตุลาคม 2567 เนาะค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการจอเด็ดวิ่งลูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายด้วยพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบก็สามารถรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปดูวันที่ 12 นะคะจะพาทุกคนมาดู วันที่ 13 ดูวันที่ 12 ก่อนนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง รอบเช้านะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 12 จะให้เด่น 6 และ 5 เด่นรอบบ่าย 2 และ 1 รอบเช้ามา 3 3 5 7 3 เด่นมา 5 นะคะ ทุกคนคู่ 5 3 3 5 เจ็บบริจับให้พี่น้อง จับได้ 6 3 นะคะ ทุกคนหา 3 จงมาให้เพิ่นออกจากพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันมาไหม7มานะคะ ทุกคนเลข2หลุดสำหรับรอบบ่ายจะให้2และ1นะคะ มา 2 2 8 7 7 นะคะ เด่นมา2เนาะค่ะ เข้าคู่ 2 8 8 2 นะคะ ทุกคนวันนี้ เลขเบิ้ลประจำวันมานะคะ ทุกคน 77 พี่น้อง บางท่านชอบก็น่าจะได้ บางท่านไม่ชอบก็น่าจะไม่ได้เนาะค่ะ ทุกคน ทีนี้เราก็มาลุ้นต่อวันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 ใจก็ขอให้ FC โชคดีเช่นเคยนะคะ ถ้าท่านชอบนะคะ ใครชอบคู่ไหนก็ขอให้ปังๆทุกคู่ในทุกๆวันนะคะ ทุกท่านค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจในการเข้ามารับชมและการกดไลค์กดคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะคะ ทุกคนค่ะมีความหมายกับแอดมินนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจอย่างดีในการทำคลิปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันที่ 13 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ รอบเช้า มาดูค่ะ ความน่าจะเป็น 05 04 01 06 03 07 90 95 94 96 91 93 เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 4 มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ 50 59 51 56 58 57 4 นะคะ 45 40 49 46 41 48 ค่ะพี่น้อง รอบบ่ายจับตัวเลขไม่ได้ทุกคู่ที่ชอบนะคะทุกคน ตัวเลขหลายตัวพี่น้องเอา ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสิมาเพิ่นจับคู่ใดเพิ่นก็มาดอกเนาะพี่น้อง ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 0954 05 04 90 95 94 5 กับ 4 รอบบ่าย 50 59 45 40 49 นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน ทีนี้ใจจะพาทุกท่านมาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ 4 คู่นะคะ เลขเด่นประจำวัน วันอาทิตย์อยู่ที่เลข 1 และเลข 6 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 11 นะคะ 1 กับ 6 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนถ้าชอบเนาะค่ะ มาดูนะคะ เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นประจำวัน 1 และ 6 เป็น 0110 0660 วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน 9 ค่ะ 9119 9669 นะคะทุกคนค่ะ เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 และเลขเด่นประจำวัน 1 และ 6 เป็น 5115 5665 นะคะ 4 ค่ะ 4114 4664 ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นจังใดพี่น้อง มีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้อง บ่มักก็ผ่านคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะ วันที่ 13 ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆ หมานๆ กันสุผู้สุคนนะพี่น้อง สวัสดีจ้า